โอ้ยหาอยู่หากินพี่น้อง มาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยบ้านเกิดเมืองนอนครับสารคาม
เอาหันหน้ามา
โกสุมพิสัย
ตอนนี้เห็นหน้าคุณอยู่เนี่ยอ่ะหนึ่งสองสาม เอาถ่ายรูปนะ ตอนนี้ถ่ายรูปนะ หนึ่งสอง
นี่ครับมาฮอดจอดถึงครับมาเช็คอินเลยครับสะดืออีสานครับ บึงกุยบ้านเฮาบึงกุย นี่แหละบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่ง ตะเวนตกดินครับพี่น้องนี่ แสงตะเวนตกดินนะครับ เช็คอินให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาเบิ่งความสวยความงาม แนวหม่องหาอยู่หากินนี่ครับสะดืออีสานบึงกุยจุดเช็คอินครับโกสุมพิสัยครับ จุดเช็คอิน อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม คุณพี่น้องเขาเจ้าตึงแหทางคุณ นี่ครับ
เป็นหน่วยใหญ่ใหญ่อยู่อีก ถ่ายขึ้นหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เลยพุ่นน่ะ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนแรกๆนี่แหละ งามคัก โอเคครับสวัสดีครับ